ิ้วเขาเสาน้ําบัวพันเด้อพี่น้องมีอันปลาพี่น้องปลาคอเค้าพี่น้องเคาปลคอแล้วก็เตีวน้ําเมสมแล้วก็ผักแล้วก็ข้าวปุ้นพี่น้องกับบรรยากาศอยู่หน้าบ้านพี่น้องยามเช้ากินอยู่หน้าบ้านยามเช้าเพราะว่าอันพอได้ทแสงแดดเนาะอุ่นๆพี่น้องจากแสงแดดมาแมกันเด้ออ้ากลบ่นี่แมี

หอนนี่หะหอนหอนเนี่ยหอนอยู่น้ำอาววงไปดูกระอาววงหน่ยเหอะเยอืเดี๋ยวมันหอนด้วอะไรมันหอนไหมอ้าวแกอี เจ้ามาสมก็ปลาเผาเขากันพี่น้องไม่แสมกันเรื่องเปลนบรรยากาศกินนาบะกินนาบะสวมบิวจังเลยเหมือนแซีงน้ำบ่แม่สอ้างบวงด้วยาวงเดียวแม่เดียวกันล่ะเดียวัเป็นยังครับหนุ่มสวมอันเดียวกันครับครับ น้องอะไรเนี่ยนี่ค่ะอะไรนะ <coughs> กินเขางามสาวครอวาแต่สาเนี่ยดูเพรียบเพรียบงามสาวคือสาวไม่เนืเกล็ดของมันแบบได้

ปีนเน,บบน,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 นผู้ดีเป็นดอกหวานวานอันอี้วานผู้ดีเป็นของววานขึ้นมันขึ้นอีกกร,ระกตงค่นพอย่ายังนี้กระตี mía tôi đón tí tuấn dóng mía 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 ຄລິບນີ້ຊິບໍ່ຍາວເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ເອົາສ່ຳນີ້ເດີ້ເນາະຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເຫມັດຊິກູຊິເຝົນເດີ້ທີ່ເຂົາມນະດົ້ິບນາເນນນ